สวัสดีตอนเย็นครับ วันนี้พามาดูแปลงนาแปลงหนึ่งนะครับ ที่ผม เคยทำนาปรังปีที่แล้ว แต่ว่าปีนี้ผมไม่ได้ทำนาปรัง เพราะว่า ดูแล้วไม่น่าจะคุ้มนะครับ จากปีที่แล้ว หลังจากที่ราคาข้าวดีๆเนี่ย ก็ได้กำไรไม่มากเท่าไหร่ เพราะว่าในส่วนของค่าสูบน้ำค่าปุ๋ยค่ายาเนี่ยมัน เยอะขึ้นทุกปี ปีนี้ก็เลยพัก แล้วอีกสาเหตุหนึ่งที่ผมพักแปลงนี้นะครับ เพราะว่า สงสารดินพอสมควรครับ หลังจากที่มีการใส่สารเคมีใช้ปุ๋ยใช้ยามา 3-4 ปีติดกันนี่ก็ปรากฏว่า พอมีการฆ่าหญ้าปีนี้รอบนี้รอบหน้าก็เยอะขึ้นกว่าเดิม แล้วข้าวก็รู้สึกว่าหน้าดินมันแข็งแล้วก็ข้าวก็ต้องใช้ปุ๋ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ปีนี้ผมก็เลยตัดสินใจว่า จะมีการพักหน้าดินแล้วก็เอาฟางพวกนี้นะครับ ฟางพวกนี้ ครับ เนี่ย ฟางพวกนี้เวลาที่ผมเก็บเกี่ยวนาปีแล้ว ผมก็เก็บไว้ในแปลงนาเลยนะครับ ไม่มีการเผาเพราะว่าถ้ามีการเผานั้นมันก็ผิดกฎหมาย แล้วสิ่งที่สำคัญคือว่า ถ้าหากว่าเราไม่เผาเนี่ย ฟางพวกนี้มันจะกลายเป็นปุ๋ยทั้งหมดนะครับ ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรเนี่ย หลังจากที่เกี่ยวข้าวนาปีเสร็จเนี่ยฟางพวกนี้ ก็ทิ้งไว้ก็จะประมาณนี้นะครับ ในปัจจุบันนี้ ก็จะกลายเป็นปุ๋ยในอีกประมาณสักเดือนหนึ่งข้างหน้าเนี่ยจะเป็นปุ๋ย แล้วประมาณสักเดือนเมษานี่ผมจะมีการไถกลบอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะ ให้พวกฟางพวกอะไรพวกนี้ ให้กลายเป็นปุ๋ยอีกรอบหนึ่ง หลังจากที่ ไถกลบเสร็จแล้วผมก็จะทำนาปีนะครับ ช่วงที่ทำนาปีก็จะมีการไถอีกรอบหนึ่งแล้วก็ไถปั่น อะไรประมาณนี้นะครับ คิดว่าหน้าดินปีนี้จะดีกว่าปีที่แล้วครับ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมานั้น หน้าดินมีปัญหาแล้วก็มีการลงทุนสูง ซึ่ง ผมดูแล้วไม่คุ้มค่าครับ ในการตัดสินใจปีนี้ก็อาจจะเรียกว่าเฉียดฉิวพอสมควรครับ ครั้งแรกก็คิดว่าจะทำนะครับ แต่ พอดูแนวโน้มราคาแล้ว แนวโน้มราคานี่ผมก็ ตัดสินใจจากการดูข่าวบ้างจากแนวโน้มราคาตลาดโลกบ้างนะครับ ก็พอจะวิเคราะห์ได้ แต่จะถูกหรือผิดนั้นไม่รู้ แต่เผอิญว่าตัวเองนั้นตัดสินใจถูก เพราะว่าราคาข้าวปีนี้ก็ ลดลงยังไม่ขึ้นเลยครับ แต่ในช่วงที่ข้าวนาปรังออก ไม่ว่าจะเป็น 1 เดือนข้างหน้า 2 เดือนข้างหน้าเนี่ยอาจจะขึ้นก็ได้ไม่รู้ แต่ถ้า ราคาข้าวเท่าทุกวันนี้ผมถือว่าผมตัดสินใจถูกครับ เนี่ยจะพามาเดินดูครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เป็นเถียงนาครับที่ผมมาพักประจำครับ ไม่ใช่เถียงนาครับ ก็คือเป็นเนินข้างบนนะครับ ภาคอีสานบ้านผมเขาเรียกว่าเนินแถวนี้ครับ เป็นโพนอันนี้ครับ เนี่ย ฟางแถวนี้ก็จะเป็นปุ๋ยเกือบทั้งหมดแล้วครับแถวนี้ ครับ นาก็จะมี2แปลงนะครับเนี่ยแปลงนี้กับแปลงนี้ ครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ย หลังจากนี้ก็จะเป็นนาของอีกเจ้าหนึ่งนะครับ อันนี้แปลงนาของผม แล้วก็ถัดจากนั้นก็เป็นแปลงนาของอีกเจ้าหนึ่ง ถัดจากแปลงนาแปลงนี้ก็จะเป็นลำปาวครับ ลำปาวก็น้ำช่วงนี้น้ำเขื่อนปล่อยมาก็มีน้ำเยอะพอสมควรครับ ห่างจากนาผมก็ประมาณสัก 40-50 เมตรได้นะครับ จากลำเปามา ถึงนาผมจุดเนี้ยครับประมาณ 50 เมตรได้ น่าจะประมาณนี้ครับหรืออาจจะมากกว่านั้นถ้ากับประมาณด้วยสายตาก็ประมาณสัก 50 เมตรเป็นอย่างต่ำครับ มาดูอีกจุดหนึ่งครับที่เป็นแปลงนาเดียวกันเนี่ยนะครับเมื่อกี้ผมยืนอยู่ตรงโน้นครับก็มาดูฝั่งนี้นะครับเนี่ยแถวเนี้ยผมจะปลูกต้นกล้วยไว้ตรงแปลงนานะครับเนี่ย ปลูกไว้ตรงคันนาแถวนี้ กล้วยพวกนี้ไม่ค่อยได้กินนะครับเจ้าของเยอะแต่เวลาที่ใช้ใบก็มาตัดกล้วยแถวนี้แล้วครับก็ดีกว่าที่ เราไม่ปลูกไว้นะครับก็เป็นวิถีพื้นบ้าน ชาวบ้านเราทั่วไปนะครับในการที่ ปลูกกล้วย ไว้ใช้ประโยชน์โดยเฉพาะใบนะครับผลอาจจะไม่ค่อยได้กินนะครับเพราะว่ามีเจ้าของเยอะแถวนี้ก็ใช้ใบไปแล้วกันครับเราใช้บ้างเขาใช้บ้างครับเนี่ย ต้นนี้ก็เป็นต้นหว้าครับต้นหว้าเล็ก มีผลทุกปีนะครับต้นหว้าพวกนี้ ครับ ปีนี้ก็เพิ่งผลัดใบใบกำลังสวยเลยครับสำหรับต้นหว้าพวกนี้ครับ ข้างๆนั้นก็เป็นแปลงนาปังของอีกเจ้าหนึ่งก็เป็นนาข้างเคียงกันครับ แถวเนี้ยนะครับตรงเนี้ยเขาสูบน้ำตรงลำปาวเนี่ยทำนาประมาณ3 ครั้งต่อปีนะครับก็สภาพอย่างที่เห็นเนี่ยครับ จะมีหญ้าเยอะพอสมควรเนี่ยดูสภาพหญ้านะครับเนี่ย หญ้าก็จะเยอะพอสมควร ขนาดฉีดยาไปแล้วนะครับหญ้านี่เพียบเลย เพราะว่าทำนา3 ครั้งนี่ต้องฉีดยาฆ่าหญ้าทุกครั้งเลยนะครับแต่ผมบางครั้งก็ ไม่ได้ฉีดเพราะว่าถ้าหญ้าไม่เยอะผมก็ไม่ฉีด เนื่องจากว่ากลัวอันตรายกับตัวเองพอสมควรสำหรับยาฆ่าหญ้านะครับยาฆ่าหญ้าในแปลงนาครับ เนี่ย บรรยากาศของชาวนาเราก็จะประมาณนี้ครับเนี่ย ตามท้องไร่ท้องนาครับ หลังจากที่ปล่อยไว้แบบนี้นะครับผมก็คิดว่า มันจะเป็นปุ๋ยได้อย่างดีพอสมควรครับประมาณสักเดือนเมษาที่ผมพูดไปต้นคลิปนะผมก็จะเอารถมาไถกลบครับ ช่วงนี้ ป่ากล้วยตรงนี้นะครับในช่วงที่ผมทำนาแล้วก็หลังจากที่ทำนาเสร็จแล้ว เขามาหาหนูกันก็หาดักหนูแถวเนี้ยก็ได้เยอะพอสมควรนะครับเนี่ย รูหนูตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือรูหนูที่มันเก่าแล้วนะครับถ้าเป็นรูหนูเก่าก็จะเป็นประมาณนี้น่าจะมีพวกงูพวกอะไรมาอยู่นะครับแต่ถ้า หนูอยู่ใหม่ๆเนี่ยเขาจะขุดรูใหม่ๆเลยครับ แถวเนี้ยดักหนูแล้วก็ ยิงหนูได้หลายตัวพอสมควรครับสำหรับคนที่มาหาหนูเนี่ย ก็มีอีกรูหนึ่งแถวนี้ครับเนี่ย ตัวนี้เป็นรูหนูนะครับ มาดูอีกต้นหนึ่งครับเนี่ย ต้นไม้ข้างบนนี้เป็นต้นไม้ที่ นกชอบมา จับตรงนี้นะครับพวก นกปากห่างนกกา นกกาเหว่านกเขา พวกนกเขาอะไรพวกนี้นะครับ กลางคืนก็มีนกมาอยู่นะครับ ก็มีมูลสัตว์ขาวๆอยู่แถวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นแปลงนาด้านข้างเองนะครับ เนี่ย รอบผมนี่เขาทำนาปรังหมดเลยครับ แต่ปีนี้ผมไม่ทำเพราะว่าคิดว่าสู้ราคาน้ำมันไม่ไหว แล้วก็คิดว่าถ้าทำไปแล้วโอกาสขาดทุนนั้นก็สูงพอสมควร ปีนี้ก็เลยตัดสินใจไม่ทำครับเนี่ย บรรยากาศยามเย็นในช่วงของการทำนาปรังทางภาคอีสาน ก็จะประมาณนี้ครับเนี่ย ครับ ปีนี้ตัดสินใจไม่ทำนาเนี่ยไม่รู้ว่าตัดสินใจถูกหรือตัดสินใจผิดสำหรับหลายคนที่ถามผมนะครับ แต่ผมเองก็คิดว่าผมตัดสินใจถูก เพราะว่าถ้าราคาข้าวประมาณเนี้ย ถ้าทำไปก็คงขาดทุนแน่นอนครับ มาดูอีกต้นหนึ่งครับเนี่ย ต้นนี้เป็นต้นข่อยครับ คนแก่คนโบราณชอบใช้พวกใบข่อยนี้สีฟันแล้วก็อมเคี้ยว ท่านใดที่มีฟันโยกฟันคลอนนี่คนแก่คนเฒ่าสมัยก่อน เขาก็ใช้ต้นนี้ครับในการที่จะดูแลรักษาฟันส่วนหนึ่งครับ หลังจากนั้นก็ใช้เกลือครับ แต่ถ้าใบข่อยนี่สีฟันนี่เขาบอกว่าฟันขาวครับ ต้นข่อยก็ต้นใหญ่ๆเลยครับ เป็นที่อาศัยของพวกนกพวกกาอะไรที่มาจับอยู่ตรงเนี้ย อาศัยอย่างดีเลยครับเนี่ย ขณะนี้ก็ยังได้ยินเสียงพวกการ้องอยู่เลยครับ เนี่ยต้นข่อยก็ต้นใหญ่มากเลยครับเนี่ย ต้นข่อยต้นนี้ต้นใหญ่มากเลย ดูสภาพเลยครับ